คมเฉือนคม เรามาจับไพ่ตัดสินกันดีมั้ย เสียใจด้วยผมเปิดเกมก่อน ใช่แล้ว ผมหลอเสื้อให้
ฮะนี่เป็นถิ่นของเราแปดพิฆาตขาวแดงเหลืองเขียวน้ำตาลน้ำเงินชมพูดำถ้าคิดจะมาทำมาหากินที่นี่ต้องแบ่งให้เรา 60% ไม่อย่างนั้นจะหาว่าไม่ไว้หน้า ขำอะไรวะ
<laughs> ก็ขำความโง่ของแกไง คุณหรอ เรามาแทงกันสักเกมไหม ในเมื่อมีครบ8ลูกแล้ว
ได้เลยแต่ว่าฉันเล่นเกมละ50,000นะ
โอ้ผมมีแค่10,000 เดียว
ได้งั้นไม่ขัด
ไปงั้นเจอกันมา
นี่ ก็เอาอยู่แล้วเนี่ย
นอน
หนึ่งแต้ม
ครับ หนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ยฉันจะนี่พูดดังได้ละ
อ้าว เฮ้ย
นี่นะปืนทำไมเป็นหมันวะเนี่ยลูกไม่มีวะ
อยู่นี่นี่เข้ามาแล้ว
เนี่ยนี่เอาไม่ได้ไงโอ้
เฮ้ย นี่นะ
ยประกอบไม่ทันโอ้
เฮ้ย ปืนถูกตอนยังไม่รู้อีก
ย
เฮ้ย จะสูบบุหรี่เองไม่ต้องตื่นเต้นหรอกนะ
อย่าลวดลายดีกว่านะ ไม่อย่างนั้นผมยิงคุณแน่ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจะ คุณก็อย่าลวดลายเหมือนกัน ไม่งั้นผมฆ่าคุณแน่
ผมหวังว่าจะช่วยคุณได้อีกแรง
ไม่รู้ใครใช้การไม่ได้จะทำให้พังหมด
เอาละไม่อยากให้คุณสองคนน่ะไปเซี่ยงไฮ้กับผม
เฮ้ยไม่ใช่แค่คิดนะความจริงอะผมเก่งกว่าคุณอยู่แล้ว
เอาละฉันให้โอกาสกับแกนะนี่ครั้งนี้ดูซิว่าใครได้รายชื่อมาก่อนคนนั้นเก่งตกลงมั้ย
ตกลงตามนี้
ตกลงตาม
ถ้าหากผมทายไม่ผิด คุณคงคือหลอซื่อไห่นายสี่เสียงพนันใต้ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่แล้ว ผมคือหลอซื่อไห่
ผมพอมีพรสวรรค์ในด้านการพนันอยู่บ้าง แต่ว่า ไม่เคยพบคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อ ในเมื่อวันนี้นายสี่มาเยี่ยม ผมก็อยากจะขอชี้แนะหน่อย
ยินดีแล้วคุณจางอยากเล่นอะไรล่ะ
เล่นเพ
ล้างไพ่น่ะมันง่าย แต่ไม่ให้คนจับได้น่ะมันยาก เอาดิ ฝีมือจางเลี้ยน่ะหาตัวจับได้ยาก เล่นงานได้ไม่ง่ายอย่างที่คิดหรอกนะ
ดีคุณก็ใช้วิธีคุณผมก็ใช้วิธีผมแล้วใครคือจางสี่หยงนะ
ส่งมาสิ
จะโอ้
ว้ายตายแล้วโดนเขาแล้วอ่ะ
โอ้ โอ้ เออ
ขอโทษนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมจะเก็บให้นะ นี่ครับ
อุ๊ย
เออทำไมลูกแฟบเหรอ
คุณเหยียบเท้าฉันน่ะ
อ้าว นี่ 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 นี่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  นี่ ฮะอ๋อ เฮ้ย
คุณคิดว่าคนที่ฆ่าตอนนั้นคือดาบนักฆ่าตัวจริงงั้นเหรอ
หรือว่าคุณคือ
ฉันนี่แหละดาบนักฆ่าล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อลิ